โดนบ่ล่ะพี่น้อง โดนว่ามันโดนหรอครับ โดนอยู่ดอกพี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ของของอย่าหลุดเด้อ อืม โอ้ ถือน้อยเดียวหรอวะ โอ้ถือหลังน้อยเดียวพี่น้อง โอ้โห ต้องลงนะพี่น้องต้องลงไปเอาแล้วครับ น้ำลึกเลยพี่น้อง ลูกดอกข้าง ปลาถูก เบิ่งแผลก่อนพี่น้องเบิ่งแผลก่อน เกี่ยวดิเส ติดต้นแก่ โอ้ใส่นี่ไหม โอ้เกือบสิหลุดพี่น้อง โอ้บ่หลุดออกมาได้อะ ถึกนี่ครับโอ้บ่หลุดบ่หลุด กล้องเห็นบ่เนาะเห็นอยู่นะ มุมกล้องได้บ่พี่น้อง โอ้โห บัก โลกกลัวผมเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ของดีจ้ะ โอ้เกี่ยวบ่โดนพี่น้องขนาดยิ่งเพียจนว่า ถึกหลังน้อยเดียว ปลาสี่ตัวบ่ รุ่นไข่ๆแน่อยู่เด้รุ่นซ้ำๆกันนี่แหละครับ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว ปลดเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ใส่นี่ตัวใหญ่ครับ โลกกลัวหมดแล้วเนี่ยครับนี่ เสียงไว้ก่อน เขาไปใต้ดินแล้วมันจะดินแห้ง ไปพอกันทุกต้นไม้อีกครับ มาพี่น้องบัดมันรุ่นต่ออีกครับ สนมลังรวยรวยรวยอยู่บัด โดนพี่น้อง โดนตัวน้อยคือตัวใหญ่โอ้ ถือตัวน้อยตัวนี้คือถือสองนะ สงสัยสงสัยถือสองอีกแล้วพี่น้อง โอ้สองอีหลีครับสองสองสอง ถือตัวน้อยพร้อม ถือสองถือสอง อุ้ย หลุดโอ้ยตัวใหญ่หลุดบ่นี่ โอ้ยหลุดปึดไปหนึ่งพี่น้องเลย โอ้ยตัวใหญ่หลุดครับ หลุดปึดไปเลยเมื่อกี้ โอ้ยดิ้นอยู่ไหม โอ้ย ถึกมินมินบ่ ดินเนี่ยขาดไปเลยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห แต่เสียดายจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ ถือสองแต้มอีกครับแต่ตัวน้อยนี่ถือกลางตัวเลยแต่ว่าน้อยอีดีตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่ดิดหลุดปึ๊ดพะนะพี่น้องเอ้ย รุ่นเดียวกันเลยครับกับตัวที่ได้แล้วนะ โอ้ย มันดิ้นแห้งเนาะเนี่ยขาดเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ บ่ได้ตั้งใจยิงเตะเด่นตัวแถวหน่อย บ่รู้ว่ามันมากับตัวใหญ่ทำอีกต่างหากไหม โอ้ยเอาเก็บสะสมไว้ก่อน อือโยนลงไปเลย โอ้เสียดายเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวรุ่นใหม่ครับ ต้องมาอีกบ่แต่ว่าตัวถือยิงเมื่อกี้เดี๋ยวบ่มาอีกดอกเดี๋ยว โดนเต็มๆพี่น้อง มาลอยน้ำทางนี่ ถือแล้วครับ ห่วย สี่ตัวพี่น้อง ลอยดิ่ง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 กับ หนทาง มา โอ้ดินแห้งแท้คูบา โอ้ ของยังอีกเนี่ย เกือบขาด ใส่งามอยู่ครับ โอ้สิหลุดโอ้สิขาด โอ้ ขีกจะเหลียว โอ้ยโอ้โห ป้า คือดินแห้งเถอะ โอ้ยิ่งเพียคักบัด โยนลงถือเรียบบ่ล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเมียนก่อนครับ โดนแล้ว โดนแล้วพี่น้องโอ้ไงทวนๆเลยพุ่น มามามา โอ้ยบ่ค่าต้นสังอีกแล้ว ได้หอดต้นไม้พี่น้องเอ้ยได้หอดงาไม้ เอาครับใส่ที่สี่แล้วครับนี่เตรียมที่สี่แล้ว ฮะ โอ้เรียนเร็วเถอะวะ โอ้ยิงบ่ทันอยู่หมองนี้จักเที่ย โอ้โดนอยู่ตัวนี้แหม โอ้วานบ่ถือไว้พี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้อง ได้แก้ฮอดส่งมาบัดนี้ ฮอดเสียพุ่นแล้วน้ำลึกแล้วเนาะ ของไม่ยานมันหลุดอยู่ไหม ของได้ของดีแท้ ใช่ละ โอ้คือลึกแท้ โอ้ มันหยังวะไม่บ่ เอ้ย หือ แม่บอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คุณครับ โอ้ยพันดีแท้วะ เออใส่งามๆครับ มาเอ้ยของได้ของดี โอ้ยได้หำเปียกจนได้เนาะพี่น้องเอ้ย แต้มที่หานะครับ พี่ตัวนึงตัวถึกสองตัวน้อยๆมันดินมักทั่วทีบแต่ หาแต้มได้พี่น้อง โดนอยู่ครับ กดกล้องบ่ท่าน เอ้า มันมาเร็วเด้พี่น้อง ห้างเทียเขาก็กดบ่ได้แล้วกล้องอะไร สิบ่ได้ยิงปลาคันเขากดก่อนก็ได้ ปลาก็สิเตลิดไป เดี๋ยวนี้มันมาเร็วครับ บ่ได้ช็อตยิงดอกพี่น้อง ได้ช็อตเอาขึ้นนี่แหละมา เอาตัวนี้เป็นดำๆแดงๆดำแดง ฮะ ขออนุญาตปลดก่อน ว่ามันโดนเหรอพี่น้องเอ้ย โดนแท้ๆแล้วลักษณะนี่ เอาเอา เอาเอา สาวคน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  เออถือสอง <laughs> ถือสอง ถือสองตัวเลย อืม สองแต้มอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ยิงทีละสองตัวพุ่นแล้วบาทเดียว โอ้เสียกก็ได้ อืม มาเราเลาะเลี่ยนี่นะอีละ อย่าไปอยู่ไกลไร ไปพี่น้องได้ลงอีกแล้ว ลงปลดเอาครับเดี๋ยวปลดก่อนครับ สองแต้มฆ่ากันเกเรอยู่นี่พี่น้อง <laughs> สองสั้นเลยครับ แต้มสวยๆครับเนี่ย เออ ปลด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  มือเดียวเดี๋ยวขอว่างกล้องก่อนครับ ครับพี่น้องปลดเรียวเรียบร้อยครับ แม่นจักตัวแล้วพอตัวอมไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวแล้วพี่น้อง ฮะ